อ่ะโอ้ อ่ะตีเลยอ่ะตีเลยโอ้ อ่ะแล้วลูกเอาอ่ะตีตีเลยเร็ว โอ้ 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 อ่ะคู่อีกคู่อีกเร็วคู่อีกเร็วโอ้ หยิบโทรศัพท์มาถ่ายไม่ทันเขาขู่ใจก็ เริ่มดุแล้ว <laughs> เริ่มดุ เริ่มดุเอาการเนี่ยแต่ตัวน้อยตัวใหญ่ไม่สนนะ <laughs> เมื่อกี้ก็จิกตัวนี้จิกตัวนี้เลยขน ปลิวเลยขนร่วงเลยอาตีคืนอ่ะ โอ้ โอ้ อ่ะตีอีกลุกตีอีกเร็วโอ้ โอ้ โอ้ ฮะโอ้ อ่ะตีขึ้นตีขึ้นเลยโอ้ โอ้ เอาโอ้ โอ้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 อ่ะตีขึ้นตีขึ้นตีขึ้นลุกตีขึ้นเร็ว ตีขึ้น อ่ะตีขึ้นลุกตีขึ้นเร็ว เร็วตีขึ้น อ่ะตี ขึ้นละขึ้นตีละขึ้นตีละขึ้นตีละฝึกขึ้นตีละ <laughs> โหดน่าดูละเริ่มโหดแล้วเริ่มดุไม่สนใจแล้วจะเล็กใหญ่แค่ไหนก็ไม่สนนะ ขึ้นตีได้กูจะขึ้นตีเลยแหละ <laughs> โอ้ เก่งละเก่งละเดี๋ยวเย็นนี้จะออก ไปล่าเอาเจ้าคารมหนองหัวช้างเด้อ เอาให้ได้เด้อ พอชนก็ชนเลยพอเตะก็เตะเลยพอขึ้นตีก็ขึ้นตีเลยเด้อ เดี๋ยวจะ ปักบวงขาไอ้ขา เชือกขาไม่ต้องสั้นมาก ประมาณสี่สิบเซนให้เขา โชว์ความสามารถเต็มที่นะ อ่ะคู่หน่อยลูกเร็ว อ่ะคู่หน่อยเร็วโอ้ เอ้ย มาทางนี้คืนอ่ะ <laughs> ไอ้ ไอ้พ่อพันธุ์ไม่กล้ามายุ่งแล้วตอนนี้ ไม่อยากมาเลย ไม่อยากมาแล้วกลับคืนอ้าวเออขึ้น ขึ้นขึ้นหลังก็ไม่กล้าอยู่ไม่กล้าอยู่นาน แสดงว่ากลัวแหละ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้แหละตัวนี้แหละพ่อพันธุ์กลัวกลัวแล้วอายุกลงสามปีแต่ยังแพ้เด็กวัยรุ่นน่ะ เออเอา เอาใหม่อ่ะโอ้เออตีอีกเออ สู้อะไรลูกอ่ะสู้คืน แล้วอย่าก้มหัวอย่างนั้นเออโอ้เออ โอ้เออเออเออเบียดเลยโอ้ อะไรเบียดเลยลูกเบียดเลยโอ้เจ้าเจ้าเจ้า เก่งสุดๆเลย เอาเป็นยังไง ฮะเป็นยังไงคุณลุงไม่สู้ไม่สู้เด็กเลย ฮะ อ่ะเป็นยังไงคุณพี่ไม่สู้เด็กเลยเออจิกเอ้ยพอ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 เดี๋ยวเสียขนลูกพอไอ้เจ็บขาตัวเอง โอ้ พอละ ตรงนี้แหละ ไหนล่ะพันกันอุตลุดเลยเชือกเลย พันกันแล้วนี่ทำยังไงนะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปลดเชือกก่อน เดี๋ยวลูกนะ นะ ปลดเชือกก่อนลูกปลดเชือกกัน เดี๋ยวจะให้สู้กัน เออไปไหนอีก มาปลดเชือกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดเชือกก่อน เออ ปลดเชือกก่อนลูกปลดเชือกก่อน แก้วกระหม่อม นั่งมองเฉยเลย แก้วกระหม่อมไปสู้ตัวนี้ไม่ได้เมื่อกี้ก็เข้าไปก็ ตีแก้วกระหม่อมจน สลืมสลือแหละ เจ็บเลยเห็นยกปีกกระเทอเนอร์ อันนี้ดุกว่าเพื่อนนี่แหละตัวนี้สีสวยด้วยครับสีครามออกสีครามสีเทาสีควันบุหรี่ครับ นี่แหละคนเฒ่าตนคนเฒ่าคนแก่แต่ก่อนโบราณก็จะบอกว่าถ้า ถ้านกนกขาวสี สีลักษณะอย่างนี้โอ้หมานสุดๆเป็นตัวต่อนี่สุดยอดเลย นะครับ ก็สมควรอยู่ครับซื้อมาตั้งแต่ แบบเบาะมาป้อนเหยื่อเอา หนึ่งพันบาท แต่เป็นค่ายอื่นก็คงไม่ได้ในราคานี้ครับ ทุกวันนี้ โอ้ราคา แต่นักมวยก็ โอ้ ค่าตัว สูงแล้ว ค่าตัวสูงแล้ว นะถ้าจะเปรียบเปรียบเป็นนักมวยนะเปรียบเทียบเป็นนักมวยนะครับ ค่าชกแต่ละครั้งเนี่ย ค่าตัวงามเลยแหละ เอาเสียงอะไรทะเลาะกันอีกแมวแมวแมวตรงนี้ไอ้แมว ไปเล่นข้างนอกไป มานี่ลูกมา นี่ นะปลดเชือกแล้วมาตรงนี้ เออ ใจสกอยู่ได้มาเนี่ย อืม อืม โอ้ อ่ะ เอาใหม่อ่ะสู้ใหม่ลูกสู้ใหม่เร็ว โอ้ โอ้ อ่ะเอาอีกเอาอีกยกหนึ่งเร็วโอ้ โอ้ อ่ะคู่หน่อยลูกคู่หน่อยเร็ว คู่หน่อยเร็ว โอ้ โอ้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  เออ เอออย่างนั้นแหละลูก เอออย่างนั้นแหละ เอออย่างนั้นแหละลูกเอิญ เอิญขึ้นขี่เลย ขึ้นขี่เลยลูกเอิญคล่อมเลย มาตีเลย ตีเลย เออ โอ้ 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 เออ ตีอีกตีอีกลูกตีอีก ขนปลิวเลยขนร่วงแล้ว พอพันขนร่วงแล้ว เส้นหนึ่งแล้วหลายเส้นแล้ว โอ้ เออเอาสู้หน่อยสู้หน่อยลูกเร็ว สู้หน่อยเร็วโอ้ โอ้ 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 โอ้เอาสู้หน่อยลูกสู้หน่อยอย่าก้มอย่างนั้นสิสู้หน่อยลูกสู้หน่อยเออสู้หน่อย อ่ะตีคืนอ่ะตีคืนลูกเร็วโอ้ โอ้ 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 อ่าแค่นี้ก่อนอ่าขอปิดคลิปก่อนครับ